หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ไข่ดงไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง ไม่ลืมบ้านทุ่งไม่ลืมผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงไม่เคยหลงตามมัวไม่คว้ามามัวระวังตัวอยู่นะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
พี่จะรีบกลับมาบ้านนา แต่งหน้าแต่งตา รอพี่จะดีไหม
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครวรงค์ไทยครับผม ก็เย็นๆนะครับก็มารีวิวนิดหน่อยนะครับก่อนกลับบ้านนะครับ <laughs> ผมเป็นคนที่กลับไปบ้านแล้ว ก็มีเรื่องทำเยอะแยะนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูนะครับ ลูกค้าตอบลูกค้านะครับ แล้วก็ดูในแง่ของแง่คิดและคำถามต่างๆได้คุยกับลูกค้าเรื่อยๆนะครับ พอยามเย็นท่านกลับจากไร่สวนนะครับท่านก็มาเปิดแล้วก็มีการคอมเมนต์อะไรต่ออะไรเราก็ตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็เราก็จะมาดูเรื่องเครื่องขุดมันช่วงนี้ก็ยอดจำหน่ายเครื่องขุดมันก็ได้เรื่องเหมือนกันนะครับขายได้ดีหลายหลายชุดเหมือนกันนะครับช่วงนี้ ครับก็นี้ก็เป็นขุดมันแบบจานกลมครับผม จานกลมนะครับอเนกประสงค์เลยนะครับเราก็สามารถจานนี้ก็ปรับได้นะครับ หมุนจนใบหมดแหละพูดถึงว่าความกลมตรงนี้หมดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเลื่อนหามุมคมได้นะครับผม ทุกตัวนะครับแม้กระทั่งตัวนี้นะครับแบบเสี้ยวพระจันทร์นะครับใบใหญ่นะครับตัวนี้ใบใหญ่โครงใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใช้กับโครงของรถ70แรงนะครับผมตัวใหญ่ฮะ แล้วก็ใบเสี้ยวพระจันทร์นี่ก็ขยับได้นะครับความคมของใบผานเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ยิ่งใช้ยิ่งคมฮะ สมมุติมันเฮี้ยนไปแล้วนะครับเราก็ล่นมาได้อีกเพราะว่าผมจะมีรู นะครับสำหรับเลื่อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวขนาด50แรงครับผมใช้กับ50แรงนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับใช้กับเรียกว่าขุดมันเทศนี่นะครับแต่ขุดมันเทศเนี่ยไอ้มันเทศเนี่ยมันจะมี รากเป็นเครือนะครับเราก็ต้องมีจานตัดรากนะครับนำหน้านะครับเพื่อความสะดวกในการ ขุดนะครับแล้วก็เป็นสูตรของเขาเพราะตัวนี้มันเทศก็ น่าจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ในการขุดออกมาแล้วก็พลิกหัวมันนะครับ ตัวนี้พิเศษตัวนี้ขายไปเยอะนะขายแถวลพบุรีนะครับ แถว ทาง ชัยนาทนะครับ แล้วก็มีทางสุโขทัยก็ถามมานะครับผม ก็น่าจะวันสองวันเนี่ยฮะ เราได้คุยรายละเอียดแล้วคงจะได้ส่งสินค้ากันนะครับผมครับ ครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผม สนใจสินค้าตัวไหนก็กรุณาติดต่อมาได้นะครับ หรือจะมาชมที่โรงงานเราก็ยินดีดูแลนะครับผมให้ทั้งข้อมูลแล้วก็ให้ทั้งส่วนลดด้วยนะ <laughs> เดินทางมานะครับ ก็มีการลดค่าน้ำมันให้อะไรให้นะครับผม ครับผมก็ขอกราบขออนุญาตช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้ผมเก่งเกษตรซิ่งด้วยนะครับผมด้วยความ เมตตาผมหน่อย <laughs> ก็ดูแลกันไปนะครับ ติดตามกันด้วยครับ กดติดตามเราจะได้มีสินค้าต่างๆ มานำเสนอท่านนะครับ ให้ท่านเลือกอย่าง ที่ท่านตรงจุดประสงค์ที่ต้องการครับผม วันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ เจอกันทุกวันทุกวัน <laughs> สวัสดีครับ